สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคน
เช้าวันเสาร์ครับกับ Bumper to Bumper ครับวันนี้ฮะเราอยู่กับกิจกรรมดีๆอีกแล้วครับเพื่อนๆฮะกับนี่เลยครับ Bridgestone Driving Experience ครับ Unlock Potenza Power ครับผม
ครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าวันนี้นะฮะเราเป็นงานของยางในซีรีส์ของ Potenza
ถูกต้องครับ
นั่นเองฮะกิจกรรมวันนี้ต้องบอกว่าจุกๆนะฮะ
เอ้าแน่นอน
ก็ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้
ครับ ครับ
การขับขี่นะฮะของยาง Potenza ว่า
อ่า
เขาใช้ยังไงฮะมันถึงจะสุดไปเลยทั้งเรื่องของการอัตราเร่งทางตรงการเข้าโค้งเข้ายังไงให้เร็วการเบรกเบรกยังไงให้สั้นนะฮะ
ครับผม นอกจากนี้นะไม่ได้มีแต่ลองขับเท่านั้นนะเพื่อนๆเขายังมีการสอนให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเลือกยางนะครับแล้วก็การทักษะการขับขี่บนท้องถนนการเข้าโค้งอะไรอย่างนี้โอ้โหเยอะแยะมากมายนะฮะกับงานนี้นะครับเขาจัดให้ใครนะ
คือเราเป็นตัวแถมเว้ย
<laughs> เขาจัดให้ใครนะ
<laughs> คือเราขอเข้ามาคืองานนี้สำหรับลูกค้าของ
เออ ครับ
Bridgestone เองฮะหลังจากที่ยางเขาเปิดมาตั้งแต่ช่วงหลังโควิดอ่ะถ้าเราจำกันได้นะ
ครับผม อ่า
ในซีรีส์ของ Potenza Adrenalin นะฮะ เป็นซีรีส์ใหม่ศูนย์ศูนย์สี่
ครับ ครับ
กันแล้วฮะนะครับผม
อาร์อี ศูนย์ศูนย์สี่นะครับผม
ใช่ครับหลังจากนั้นนะ Bridgestone ก็เชิญชวนลูกค้าในออนไลน์เนาะ
ครับ
ลงทะเบียนเข้ามาฮะว่าใครที่ใช้ยางตัวนี้อยู่นะครับ
เอา
แล้วก็มีความสนใจอยากจะเข้ามา
เข้ามาลองกันซะหน่อยอืม
เฮ้ย เรามียางดีๆมี
ครับผม
High Performance สูงๆ ยางสปอร์ตแบบนี้ แล้วจะใช้มันยังไงให้คุ้มค่าล่ะครับ
ถูกต้องครับผม
เขาเลยจัดหลักสูตรคอร์สนี้มาเลย ก็เชิญชวนลูกค้ามา
อ่ะ
แล้วก็ลงทะเบียนกันมา ก็คัดกันมาตอนนี้
ครับผม
ในวันนี้คือกิจกรรมแรกนะ ในปีนี้ก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบท่าน
ครับผม
นะครับ มากับรถตัวเองนะ
อ่ะรถตัวเอง
มากับรถตัวเองที่ใส่ยางมาแล้วเรียบร้อยครับ
ครับผม
มาเรียนกันมาลองขับกันจริงๆในสนามปทุมธานีสปีดเวย์เลยครับผม
ก็วันนี้มีกิจกรรมสนุกๆทั้งวันนะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับไปฮะเดินเข้ามานะต้องลงทะเบียนก่อนนะเพื่อนๆนะ
ก็เมื่อกี้เขาลงลงกันไปแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเราก็เนียนสีน้ำเงินนี่คือลูกค้าถ้าสีแดงเป็นทีมงาน
เออผู้ร่วมงานลงเสร็จเรียบร้อยแล้วอืมครับผม นี่ เนียน ลูกค้า เป็น
instructor
ถูกต้องครับผม
instructor ที่มาสอนถูกไหมวันนี้เราเป็นลูกค้าโชคดีมากที่สีน้ำเงิน
ครับครับผม นะ
เพราะว่าถ้าสีแดงเห็นพุงแน่ๆเลย
อ่า แน่
<laughs> เขาในงานนะฮะต้องบอกว่าสะดวกสบายอบรมแบบแอร์เย็นๆฉ่ำๆนั่งเรียนกันไปสงสัยอะไรก็ถามนะครับ
นะ ครับผม นี่
ตรงนี้มีบูธยางด้วยนะครับอ๋อ
Potenza Sport
นี่ผมมีความสงสัยนะฮะคือในซีรีส์ของ Potenza Adrenalin
ครับ
วัยรุ่นทุกคน
อืม
มันคือ rare item ของเราตั้งแต่ยุค
ครับ
เก้าสิบ มาแล้วจำได้ป่ะ
ถูกต้อง
แต่งรถทั้งทียางเนี่ยเป็นหน้าเป็นตา
ถูกต้อง
เพราะมันเป็นอะไรที่ลงทุนแล้วเห็นชัด
ไม่ต้องดอกดอกยาง ดอกยางดอกยางต้องสวยดิเนี่ยถูกป่ะ
ดอกยางต้องสวยอะไรอะไรก็ต้องเป็น อาร์ อี
ต้องเติมถูกต้องฮะ
อาร์อีจำได้ผมทันยุค ศูนย์ศูนย์สอง
ครับ
ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตอนนั้นอาจยังไม่ทันยังเป็นเด็กน้อยอยู่
ศูนย์ศูนย์สามใช้ใช้ใช้
ยังเก็บเงินอยู่
ใช้ใช้ใช้ศูนย์ศูนย์สามอยู่อ่า
ใช่แบบใส่แล้วไม่รู้สึกเฮ้ยหล่ออ่ะ
ครับผม
ยางแบบนี้แล้วคุณแต่งรถต้องใช้ยางดีๆแบบนี้ตอนนี้ฮะมาถึงซีรีส์ของ
น่ะ
อาร์อี
นี่
Adrenaline ศูนย์ศูนย์สี่
นี่มาดูเข้ามาดูนี่
กันแล้วนะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้เลย
นี่ จะสังเกตลายดอกยางเห็นไหมลายดอกยางจะเปลี่ยนไปจาก ศูนย์ศูนย์สาม ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควร
ใช่ครับผม
นะฮะ
นี่หน้าตาแบบนี้เลยครับ ศูนย์ศูนย์สี่ นะ คือภาพรวมคอนเซ็ปต์ของ ศูนย์ศูนย์สี่ เนี่ย ต้องบอกว่ายังไงอ่ะ ยางซีรีส์ใหม่มันต้องดีกว่าเก่าถูกป่ะ
ครับ ครับ
มันดีกว่า ศูนย์ศูนย์สาม มีการปรับหลาย
อ่า
ๆ อย่าง
อืม
คือคนที่ใช้ ศูนย์ศูนย์สาม อ่ะ จะเป็นคนที่ชอบเรื่องของ performance การเรียกว่าการใช้พวงมาลัยขับขี่ การเลี้ยวที่คม
ผม ผมเคยใช้ศูนย์ศูนย์สามคือ
ครับผม อืม
ศูนย์ศูนย์สาม เนี่ย grip ในการเข้าโค้งเข้าดีมากเพราะว่า
ดีแต่ว่ามันจะมีความเขาเรียกว่ากระด้างกระด้าง
หน้าหน้าใช่หน้าสัมผัสเนี่ยมันมันเยอะเพราะว่าลายดอกยางเขาจะไม่เหมือนอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆเคยเคยเคยรู้จักไอ้ศูนย์ศูนย์สามนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้เขาปรับมา
ครับผม
ปรับมาทุกอย่างเลยมันทำให้มันทำให้อะไรนะอาจารย์มันทำให้อะไรดีขึ้น
ใช่ครับ คือ คือถ้าเอาแบบ
อืม
คำจำกัดความของเขานะ
อ่า
คือเขาปรับจากสิ่งที่ดีอยู่แล้วทำให้มันนุ่มนวล
นุ่มขึ้นอ๋อ
แล้วก็รู้สึกว่าใช้งานแล้วรู้สึกว่าเป็น daily use อ่ะ
อ่า
คือเราใช้งานในชีวิตประจำวันให้มันสบายขึ้น
โอเค
คือของเก่าเนี่ยเลี้ยวดีเข้าโค้งเจ๋งแต่มันรู้สึกกระด้างไปบางคนเขาบอกว่า
แต่มันจะกระด้าง อืมอ่า
เฮ้ย ฉัน ฉันโตมากับยางรุ่นนี้จะ
อืม
สี่สิบ จะ ห้าสิบ แล้ว แต่ว่ายังใจรักในส่วนของอะดรีนาลีนอยู่
อืมครับผม
ขอให้มันเรียกว่ามีความนุ่มนวลขึ้นตัวนี้มันก็เลยเป็นคอนเซปต์แบบนั้นนะฮะผม
ครับผม
โดยเฉพาะร่องดอกยาง
อ๋อ ครับ
แบบใหม่นะ ตัว A เห็นไหม
เนี่ย
เขาจะมีตัวโค้งๆเนี่ยเขาเรียกตัว A
ครับ ครับผม
ตัวนี้แหละที่ทำให้เรื่องของการควบคุมการเลี้ยวเนี่ย
ดีขึ้น
นะครับเกาะถนนเกาะหนึบเข้าโค้งได้ดีคือตัวนี้
อืม
ส่วนร่องตรงนี้เราเห็นร่องใหญ่ๆไหม
อ๋อ รีดน้ำรีดน้ำอืม
ปรับมาใหม่ตรงนี้ช่วยในเรื่องของในถูกต้อง
ครับ
การเข้าโค้งในถนนเปียกสำคัญมากสำหรับซีรีส์ตัวนี้นะฮะ
ครับผม
แล้วก็นี่คือเรื่องของลายดอกยางแบบนี้นะฮะตัวซีรีส์แบบนี้เลย
อ่า ครับผม ครับผม
ครับผม
ก็คือมันเป็นยางที่เน้น performance นะเพื่อนๆนะรถที่เรียกได้ว่า modify เครื่องมาหรือรถที่เครื่องแรงเฮ้ยใช้อันนี้เจ๋งเลย
ใช่ครับผมก็ต้องพูดอย่างนี้
นะครับมันมันมันตอบโจทย์เลยนะฮะ
คือกลุ่มกลุ่มลูกค้าของตัวเนี้ย
อ่า
อะดรีนาลีนเนี่ยเขามันมีตั้งแต่อีโคคาร์เลยนะ
อ่า ขอบสิบห้าเขามีไงเออใช่ผมไม่ใส่เออผมใส่
ใช่สวิฟ ได้ นะครับเออมาด้าสองอย่างเงี้ยอ่ะใส่ได้
ใช่ ยางดอกมันสวยดี
โตขึ้นมาหน่อยถ้าจะเป็นอย่างอัลติสซีวิกก็ใส่ได้
ครับ ก็ได้ใช่
แต่ว่าไซส์อย่างรถใหญ่อย่าง Accord Camry นะฮะก็มีส่วนรถสปอร์ตในงานวันนี้เราเห็นนะ
อ่าอ่า อ่า
เห็นไหมมีทั้ง Honda Integra
อ่ามีแปดหกอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่
เขาก็มาแปดหกก็มี
ครับผม
Mitsu Evolution
อ่าเยอะ
อย่างนี้ครับ มีรถไฟฟ้าเทสลาด้วยก็สามารถใส่
ครับครับ ใช่
ยางรุ่นนี้ได้ ถ้าคุณต้องการการขับขี่ที่สปอร์ตยิ่งขึ้นควบคุมได้เบรกสั้น แล้วก็ไม่ให้ความปลอดภัยสูงนะครับผม
นอกจากนี้นะเราจะมียางนี่เขาจะมีอันนี้มาโชว์ด้วย Potenza Sport นะครับมันเป็นยางสำหรับซุปเปอร์คาร์เนาะ
ครับผม โอ้โห
เออเนี่ยนะเนี่ยโอ้โหนะก็ซุปเปอร์คาร์เลือกใช้กันเยอะแยะนะฮะโอ้อันนี้เจ๋งเลยเอออันนี้อันนี้อันนี้
ได้แต่แต่แต่เรายางแบบเนี้ย น่าจะแพง น่าจะแพง
มันมันไปมันไม่ใช่รถเราใส่ไม่ได้ <laughs> เราไม่มีรถนะเราไม่มีรถนะฮะ
ใส่ไม่ได้ ต่อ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 ให้ใส่ได้ก็ไม่มีตังค์เติมมัน
เออแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินดูรถที่มาร่วมงานในงานนี้ดีกว่าแล้วก็ไปลองขับกันเพื่อนไป
เอาละครับ ความสนุกเริ่มต้นขึ้นแล้วฮะหลังจากเมื่อกี้เรียนเรื่องทฤษฎีกันมาแล้ว
ครับผม ครับ
ลองฟังผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำเรื่องของการใช้ยาง
อา
Potenza Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ สี่ กันไปเรียบร้อย ถึงเวลาลองปฏิบัติครับ
แน่
แต่ station แรกของเช้านี้นะ ต้องบอกก่อนนี่คือการ warm up คือการทำให้คุณคุ้นเคยกับรถตัวเองก่อนนะครับ
ครับผมอะ อา
แน่นอนคุณขับมาคุณคุ้นอยู่แล้วแหละว่า แต่ว่าการขับขี่ในสนามเนี่ยต้องมีการปรับให้มันคุ้นกับการเลี้ยว
ครับ
การเข้าโค้ง หรือว่าการเข้า
ครับผม
pylon ต่างๆ เราก็จะเริ่มต้นด้วยเรื่องของ slalom แล้วก็ brake test
ครับผม ครับ
ตรงนี้ด้านหลังนะ ตอนนี้รถทุกคันกำลังจ่อคิวนะครับเข้าไปลอง
มีอยู่สอง
slalom แล้วก็กลับตัว
มีอยู่สองลายเนาะ ก็รถลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับก็
ครับผม
มีอยู่สอง มีอยู่สอง track นะครับผม ก็มีเป็นแค่ slalom แล้วก็เล็กๆนะครับ slalom แล้วก็มีเข้าโค้งยูเทิร์นตรงนู้นเล็กน้อยนะฮะ เพื่อลอง
ก็
handling ของพวงมาลัย ลอง grip
warm warm ก่อน
ของยางนะครับ ว่ามีการยึดเกาะถนนที่ดีนะฮะ
อืม
ก็เดี๋ยวเราลองดูนะฮะ
มันจะไล่ระดับไปพี่อาร์ต
อ่า
คือมันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆยิ่งช่วงบ่ายเนี่ยจะเข้มมาก
อืม เดี๋ยวจะมี จะมียูเทิร์นแล้วก็จะมีเบรกนะครับผมในช่วงบ่าย
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
โอ้โห ต้องบอกงี้ฮะ ในงานนี้สถานีที่ โหเสียงสั่นเลยนะ เราชอบที่สุดน่าจะเป็นจุดนี้ฮะ เรียกว่า massage massage กันแบบว่านั่งดูวิวนะฮะ ทุกคนกำลังขับอยู่ใน บนลานกิจกรรมนะฮะ ตอนนี้ก็ มีขับ slalom brake test เราก็มานั่ง นวดฮะ เมื่อกี้เราสาวพวงมาลัยเยอะกันไปนิดนึง เคล็ดเคล็ด มีแก้ให้ โอ้โห เคล็ดมานี่ มีแก้ให้กล้ามเนื้อตรงไหนตึง พี่เขาผ่อนให้ โอ้โห ระหว่างเดินดูในงานครับ พี่อาร์ตครับ
อะไรครับเนี่ย
ผมเจออันนี้ฮะ ตั้งอยู่บนทุกโต๊ะเลย เฮ้ย เดี๋ยวใครมีแผนเรื่องจะเปลี่ยนยางนะ
ขอดู
เป็นเจ้า Bridgestone POTENZA Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์
โอ้
สี่ เนี่ย ต้องมาดูอันนี้ เห็นไหม Double Surprise ได้รับได้ลุ้น
ได้รับเน้นๆนะครับ บัตรโลตัสนะครับ หนึ่งพันบาท
เป็นอีคูปองนะ
ว้าวไปซื้อของ
เนี่ยถึง ถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกหก
ซื้อของในโลตัสได้พันหนึ่งนะครับ หรือได้ลุ้นเต็มๆต่อที่สองได้ลุ้นเต็มๆนะฮะ
ใช่ตอนที่สองฮะ
ไอโฟน สิบห้านี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะฮะ
นะครับผมอันนี้อันนี้เขาบอกว่าได้ลุ้นด้วยสี่รางวัล
กี่เครื่องเนี่ย ได้กี่เครื่องหลายเครื่องสี่รางวัล
นะครับก็เนี่ยตั้งแต่เริ่มแล้วนะคะถึงวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหกหก
อ้าว ใครใช้อยู่ใครใช้อยู่สแกนบาร์โค้ดเร็ว
โอ้สองส่วนเลย <laughs> เอ
<laughs> อ่า
อเดี๋ยวหาว่าไม่บอกนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูต่อนอกจากนี้ฮะ
นะครับผม ไป
ภายในนี้ยังมีอีกหนึ่งบูธนะฮะก็คือบูธของ
ครับผม
Cockpit นั่นเองฮะ
ครับ
เวลาเราเปลี่ยนยาง Bridgestone เนี่ยเราก็ต้องนึกถึงอะไรศูนย์ที่เป็น
อ่า ศูนย์มาตรฐานอ่า
ศูนย์ยางของเขาศูนย์มาตรฐานก็คือ Cockpit นั่นเองฮะ
ครับผม
วันนี้ Cockpit ก็มานะฮะเอาผลิตภัณฑ์มามาโชว์ด้วยไม่ว่าจะเป็นยางน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่เบรกโช้คอัพรวมถึงนะฮะเทคนิคการบำรุงรักษารถยนต์ก็มีมาแนะนำกันอย่างที่เห็นอยู่นี้ก็มีเรื่องของโปรโมชั่นด้วย
ครับ
New Year Mega Sale เห็นไหมเขามีเรื่องของส่วนลดอะไรต่างๆมีมาหมดทุกซีรีส์คุยกันได้ทั้ง Ecopia Turanza นะก็
โอ
Bridgestone มีมาหมดเลยตรงนี้ก็เป็นตัวนี้มาโชว์เป็น
้
Turanza เห็นไหมตรงนี้ก็มีเรื่องของ
นี่
น้ำมันเครื่องเห็นไหม
น้ำมันเครื่องเชลนะ
ที่สำคัญเนี่ยเวลามาพวกนี้
อุ้ย น้ำมันเครื่องหกร้อยเก้าสิบบาท
สายตาเรา เราจะมาดูเรื่องตรงนี้อ่าโปรโมชั่นแบบนี้คือมันสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาได้
เก้าร้อยเก้าสิบโอ้โห ครับ
โปรเนี้ยก็ใช้ได้ทั่วประเทศมีเหมือนกันหมดนะครับไม่อยากให้พลาดใครที่กำลังจะเปลี่ยน
อ๋อ ครับผม
อะไรแบบนี้อยู่นะไปดูโปรโมชั่นข้อมูลลองเทียบดูเขาบอกว่า
อ่า
Cockpit นี่คุ้มนะ
ใช่
ใช่ของแต่งก็มีอ่ะ
นี่มีล้อมุงล้อแม็กนะครับ มีแบตเตอรี่ด้วยลด สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับผม
นะครับผม
พี่ๆครับวันนี้ถ้าลูกค้าในงานนี้มีอะไรพิเศษไหม
มีค่ะ มีส่วนลดพิเศษให้เลย ถ้าถือโบรชัวร์อันนี้กลับไป ทุกไซส์ทุกขนาดลด สิบเปอร์เซ็นต์ให้หมดเลยค่ะ
ทุกไซส์ทุกขนาดลดสิบอะดรีนาลีนได้ไหมฮะศูนย์สี่
ได้ค่ะ ได้ได้ทุกรุ่นทุกขนาดเลยที่เป็น
อะดรีนาลีน
Bridgestone Firestone Dayton ลดได้หมดเลยค่ะ มีสแกน คิว อาร์ code ติดต่อกับทางร้านด้วยด้วยถืออันนี้ไปใช่ทำมาให้แล้วค่ะ
อ๋อถ้าถืออันนี้เหรอครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บไปให้ปึกหนึ่ง
อ๋อ นี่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 
แจกได้เลยค่ะ ใครถือไปอันนี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ไปได้เลย
โอ
อ๋อคือ
้ เอาเอา
มีไอ้แผ่นนี้ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์นะคอมพิว
ไปที่
สำหรับบางไซส์ลดเยอะนะ
ใช่
Cockpit
คะ
คิดสภาพนะ
ลดเยอะ
สี่พันอย่างเงี้ย
ไซส์สิบเจ็ดเราก็
โอ้
ห้าพัน แล้ว
ใช่
สี่เส้นสองหมื่นกว่า
สองหมื่นก็ลดสองพัน
โอ้
สองพัน กว่าบาทเฮ้ย ไม่บอกดีกว่าเก็บใส่กระเป๋าแล้ว
ผ่อนได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะสิบเดือน
แจกมีเยอะค่ะ มีเยอะ
พี่เขามีอยู่ปึ้งหนึ่ง ว่าประมาณยี่สิบอันเดี๋ยวเก็บไปสักสิบเออนี่นี่ครับผม
นะ
ครับ
อันนี้ยึดก่อนนะครับ
นอกจากนี้ฮะ
ครับผม
ในงานนี่เขายังมีรถ mobile service ด้วยเคยเห็น mobile service ของ
อ๋อ เดี๋ยวไปดูกัน
Cockpit ป่ะ
เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
เออเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูครับผม
ไปดูเดินออกมาเลย เดินออกมาพร้อมกันเนี่ยเพื่อน
นี่ครับนี่คือรถ พี่โทษแป๊บนึงขอถ่ายหน่อยพี่อยู่ตรงนั้นได้เลยไม่มีปัญหา
ๆไม่เป็นไรพี่
ลงหนึ่งครับพี่
อันนี้ของ Cockpit ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ Cockpit ครับผม
อ๋อปกติเขาไปที่ไหนพี่รถตัวนี้
ไปทั่วประเทศเลยครับพี่
โอ
อ๋อก็คือไปบริการลูกค้าทั่วไปหรือว่าตามอีเวนต์เหรอพี่
้
ตามลูกค้าทั่วไปตามรถบริษัทรถเช่าพวกนี้ครับ ไปหมดครับพี่
อ๋อ
อันนี้ทำอะไรได้บ้างอ่ะพี่ เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนผ้าเบรกพวกนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อแต่มันไม่ใช่แบบว่าผมอยู่บ้านผมอยากเปลี่ยนผมโทรเรียกได้อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ก็โทรได้ได้ครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
โทรได้ได้ครับ
โอ้โห <laughs> แล้วปกติเขาติดต่อทางไหนพี่
เจ๋ง
ต่อที่หนึ่งสามหกเก้าครับ
หนึ่งสามหกเก้าต้องเป็นลูกค้าอยู่แล้วหรือว่า
เป็นเอ่อเป็นลูกค้าใครก็ได้ครับ
ใครก็ได้โทรเรียกพี่ไปได้เลยโอ
ใครก็ได้
ได้ครับ
ทำอะไรได้บ้างนะพี่เปลี่ยน
้
เปลี่ยนยางครับ
ยาง ปะยาง
ปะยางเปลี่ยนแบต
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ครับแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ผ้าเบรกครับ
มีทั่วประเทศเหรอ
ไปทั่วประเทศครับ
ราคาราคาเป็นไงครับเหมือนเหมือนกับที่ไปที่
โอ้โห
cockpit ป่ะฮะหรือมีเพิ่มอีกนิดหน่อยฮะค่า
ราคาเดียวกันครับผม
ราคาเดียวกันด้วย
อันนี้
ครับ
เวลาพี่เขาแบบได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเจ็ดวันหรือว่ายังไงพี่
ไม่ครับไอ้ต้องโทรนัดล่วงหน้าครับพี่
อ๋อโทรนัดล่วงหน้า
ต้องโทรนัดล่วงหน้าเราก็จะเตรียม
คนกลางคืนอย่างเราถามไว้ก่อน
อ่า อ่า โทรนัดล่วงหน้าได้เลย
โอ้นี่เครื่องมือมีครบทุกอย่างเลยนะ
ใช่
ครับ
อันนี้คือรถอะไรพี่ซูซู
รถโมบายครับรถไอ้
โมโมบาย
โมบาย
รถอีซูครับ
อีซูซุนะเป็นรถอีซูซุเอามาทำวันนี้เขาดึงออกมาเป็นอย่างนี้เลย
อีซู ใหญ่ดีเนาะ
ครับได้เก็บตังค์
ใช่
อ๋อ
ได้
โอ้โหอ่ะสบายแล้ว
ก็คือในงานวันนี้พี่มา service เต็มที่เลยลูกค้า
ใช่ครับมาสวิตลูกค้าครับ
ครับผมอ้าววันนี้ว่าขับขี่ปลอดภัยแถมมีบริการดูแลให้ด้วยอุ่นใจฮะสำหรับทุกคนสมาชิกของครอบครัว
โอ้ ครับผม นะ
Potenza Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ สี่
ครับ
มาขับในสนามปทุมวันนี้นะฮะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับยางปรึกษาตรงนี้ได้
เนี่ย
ดูแลให้ได้จบเลย
โดน โดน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 ตะปูโดนอะไร
ใช่ครับผม
อ้าวปะซะอ่า
นี่กำลังคิดว่าตัวเองก็ใส่ดูลันซ่ามาเอ๊ะยางอ่อนเส้นไหนหรือเปล่าเดี๋ยวมาขอมาพี่มีเติมลมอะไรฮะที่นี่เติมลม
ซะหน่อยดีกว่า
ลมธรรมดาก็มีไนโตรเจน
เติมลมธรรมดา
อ่าโอ้
ก็มี
ไนโตรเจนก็มีเหรอครับโอเคครับพี่
โอเค
เอ๊ะเหมือนผลประโยชน์ตัวเองล้วนๆเลยนะเดี๋ยวแวะมาแวะแวะมาอีก
อื ม ไปครับ
พี่อาร์ตครับนี่เขาทำอะไรกันอยู่ครับเป็นเสียงดังมากเลยฮะ
อันนี้คือเปลี่ยน station แล้วฮะจาก slalom นะฮะก็เป็นทดลองเบรกนะครับผมก็ยาง อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับมาทำให้ระยะเบรกนี้สั้นลงนะเพื่อนๆครับเนี่ย
อ๋อเหมือนว่ามาถึงจุดตรงนี้แล้วให้เรา
ครับผม
เร่งมาจากนู้นเลยถูกไหม
ใช่
เร่งมาสุดแล้วมาแตะเบรกดูว่ามันสั้นแค่ไหน
แล้วก็เบรกครับกระทืบเบรก ใช่เนี่ยเนี่ยมาแล้วครับ
ระยะที่ใช้
มาแล้วฮะ
นี่มาแล้วมาแล้วดูกันดูกัน
เร่งมาแล้วฮะ แล้วก็ถึงจุดเบรกแล้วก็หยุดเบรกเห็นไหมฮะ เบรกจะไม่เลยกรวยนี่ฮะ อ่า
เพราะแต่ละคนก็มีลีลาการเบรกไม่เหมือนกัน
ใช่
นะบางคนก็เต็มที่เลยฉันอยากลองว่ามัน
ยาง ครับผม
ใช้ดีขนาดไหนฉันกระทืบเลยจุ่มจุ่มนะอืม
ใช่ ยางที่ดีมีส่วนมีส่วนทำให้ระยะเบรกสั้นลงนะครับผม
เออเบรกสั้นมันสำคัญยังไงพี่อาร์ต
ก็เวลาเราเกิดอุบัติเหตุเกิดฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าระยะเบรกมันไกลเราอาจจะไปชนคันหน้าได้อันนี้เบรกสั้นนะครับหยุดอยู่แน่นอนมั่นใจนะครับผมเออ
ครับ อืม ใช่ ที่สำคัญเวลาขับรถต้องมีสติด้วยนะ
ถูกต้อง
ไม่ใช่จะเราจะพึ่งแต่ยางเราดี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แต่ถ้าเราไม่สังเกตเสียสมาธิเบรกช้าเอ้ยมันก็ช่วยไม่ได้นะหลายๆอย่างมันมีหลายๆองค์ประกอบนะครับ
ใช่ ใช่ ถูก จะสังเกตได้ว่ารถทุกคันขับมาไม่ไม่เกินไม่เกินกรวยนี้แน่นอน
แต่อันนี้ดีนะเพราะว่าหลายๆคนนะฮะรถมีระบบเบรกอย่าง
ใช่
เอ บี เอส นะมี อี บี ดี มีอะไรอย่างแต่ยังไม่เคยใช้
ใช่ เนี่ยเราลองดูได้
มาในงานนี้คุณได้ลองเลยนอกจากเรื่องของทดสอบเรื่องของยางเบรกสั้นเป็นยังไงคุณได้ลองใช้เบรกรถคุณเลย
เนี่ย ครับ เนี่ยปั๊บ
ครับผมเนี่ยว่า
เห็นไหม
นี่เห็นไหมอันนี้อันนี้โอ้พี่คนนี้
มันโดดไม่โดดไม่เกินอยู่แล้วนิ่มๆ นิ่มๆ
smooth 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 กลัวกลัวไงกลัวเดี๋ยวยางยางแพงเดี๋ยวซึกเดี๋ยวซึก
นิ่มๆนะก็ อยากแพง เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเป็นผมผมก็เบรกอย่างนี้ถนอมถนอมหน่อย ทำไมมีไอติมด้วยอ่ะ
ผมยังกินไม่อิ่มเลยนี่
นี่มันของลูกค้าเขาไม่ใช่เหรอ
เสื้อสีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินลูกค้า
อ๋อ ใช้ได้ใช่ไหม
ลูกค้าผู้มีเกียรติ
เลือกถูกใช่ไหมอ้าวแล้วมันอยู่ในส่วนของนี่ตรงนี้คือรถ
ได้ รถของ
ของลูกค้านะฮะ Bridgestone Potenza และอะดรีนาลีนที่นำรถตัวเองมาโอ้โหต้องบอกว่ามีรถหลากหลายมากทั้งญี่ปุ่นยุโรปแต่งกันเต็มมากนะฮะ
ครับ รถ รถทุกคันต้องใส่นี่นะ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่
เช็คนี่เช็คเช็คอันนี้ศูนย์อะไรฮะ
นี่ ศูนย์ศูนย์สี่
โอ้โหนี่คือ Civic
ใช่
อันนี้นิสสันนีโอนี่คันนี้แต่งเลยแต่งมา
ใช่ ทุกคันใส่ยาง
ครับผม
เดียวกันหมดนะ
ก็อย่างที่บอกฮะที่ตอนต้นว่ารถยางตัว Potenza Adrenaline เนี่ยมัน
สวยนะคันนี้อืม
ถ้าเป็นรถในคลาสเนี่ยมันได้หมดเลยตั้งแต่คลาสเล็กจนถึงคลาสใหญ่นะแต่มันไม่ใช่ยางแบบ
อืม
เอส ยู วี นะอันนี้เป็นรถรถยนต์นั่งนะครับผมก็นี่เห็นไหม
ใช่นี่อีโว ก็มาเนี่ยเห็นไหม
performance อย่างนี้มินิ
นี่
ก็ใส่ได้
รถหรูก็ใส่ได้นี่
เนี่ยอย่างเบนซ์เนี่ยไซส์เนี่ยอย่างพวก
อืม
Accord Camry อย่างเบนซ์ตัวเนี้ย
เอาไว้นี่
E
นี่นี่
อ่าไม่ตาไม่ตา
เอ็ม เอ็กซ์ไฟว์ แล้วก็ Type R นะ
ครับผม
บี เอ็ม เห็นไหมรถหรูก็ใส่ได้
นี่คุณมาในงานนี้เห็นไหมเขาคาด
รถหมดเลยใช่ฝั่งนู้น
สติกเกอร์กลับบ้านไปหล่อๆเลย
ดูฝั่งนู้นดิ
Bridgestone โอ้ยได้ยิน่เสียงเครื่องเขา cool down อยู่
นี โอ้โหคำรามคำรามอันนี้ในส่วนของซูบารุนะนะมีทั้งเอ็มเพซ่า
ปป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 ป ปเบาๆ ครับผม นี่ยางอย่างซิ่งนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่มาหมดเลยขับเคลื่อนสี่ล้อก็ได้
นะ นี่รถไฟฟ้าก็มานะ
เฮ้ยต้องบอกว่าเขานิยมนะเทสลาหรือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นยางอะดรีนาลีนก็ได้ด้วยนะครับผมแต่เมื่อกี้ผมก็แอบไปถาม
นะ อ่า ครับผม
Bridgestone เข้ามาเฮ้ยพี่ครับยางสำหรับรถไฟฟ้าต่อไปมันยังไงอะ
อ่า ยังไงฮะ
เขาบอกว่าเร็วๆนี้กำลังวิจัยกันอยู่ซึ่งต่างประเทศเขาบอก
โอ้
Bridgestone มีแล้วนะ
ครับผม
ยางสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเพราะรถไฟฟ้ามันหน้ายางมันสึกเร็ว
โอ้โห ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเขาจะเตรียมอยู่เตรียมจะร้อนในอนาคต
ใช่ นี่แปดหกมีทั้งแปดหกมีทั้งไอตัวซูบารุเลยนะนี่
ครับผม
โป๊กก๊อฟคันนี้แรงจัดเลยเมื่อกี้ผมเห็น
เมื่อกี้เสียงเสียงเพราะมาก
แรงจัดนี่ซีวิกแล้วก็ที่คันนี้หายากแล้วนะเดี๋ยวนี้
<laughs>
จำได้ไหมเพื่อนๆใน
ส้ม limited
ยุคยุคน้ำท่วมนะยุคน้ำท่วมโรงงาน
ครับ
Honda นะครับแล้วเขาก็เอานำเข้าเจ้าตัวนี้ฟิตมานะครับนี่มีแค่
อืม ครับผม
limited edition นะมีแค่ล็อตเดียวแล้วก็หมดเลยนะครับผมนี่ Mazda สาม
คือต้องบอกว่ามันยังมีอีกเยอะนะมีรอบเลยรถลูกค้า
นะ วนวนไปเยอะแยะเลยอืม
ที่เอามาวันนี้ฮะหนาแน่นจริงๆสนุกแน่นอนฮะทีนี้มันเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนี้เราก็มาเดินดูรอบงานแล้ว
อืม ใช่ ครับ
ถึงเวลาของเราสักที
ไปครับ
ผมสั่งปิดสนามเรียบร้อยฮะเพื่อ
โอเคครับ
bumper เลยฮะ
ลุย
ไม่ใช่อะไรเขาพักกินข้าวกันเขาบอกพี่ตอนนี้ว่างขอผมไปลองเล่นหน่อยนะ
<laughs> แล้ว ผมขอลองขับเล่นสักหน่อยนะไปกัน
เอ อ เอาละตอนนี้เรา มาอยู่ในช่วงบ่ายแล้วนะฮะหลังจากที่
<laughs> ว้า ว
ลองไปทำสลาลอมมาแล้ว
ครับผม
นะครับ ไปลอง brake test มาแล้วนะครับ เพื่อปรับนะครับความคุ้นชินนะกับรถ
ครับ ครับผม
กับน้ำหนักเบรกกับพวงมาลัยนะฮะ
ใช
ก็คือพื้น่ฐานของเวลาคุณมา driving experience เนี่ย
ครับผม
คุณจะต้องมาปูพื้นฐานอย่างนี้ก่อน
นี่ไงอันนี้เข้าโค้ง
เรียกว่ามาย่อย ตอนนี้เราก็จะเริ่มมา
โอ้โห
เนี่ยครับ โอ้โห คือช่วงบ่ายเนี่ย สถานีเนี่ยเขาจะเป็นเป็นโค้งในหลาย
ครับผม
ๆ แบบ
ครับผม
เขาจะมีโค้งอยู่ สามแบบ
นี่ไง
ไม่ว่าจะเป็นโค้ง S
นี่ไง
โค้ง L อะไรอย่างเงี้ยครับพี่อาร์ตครับ
ครับผมครับผม
ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยวันนี้เขาจะมาสอนกัน
อ่า
ว่าคุณต้องเข้าโค้งพวกนี้ยังไงนะให้เร็ว เพราะว่าประสิทธิภาพของยางเนี่ยมันรองรับอยู่แล้ว
อ้าว ครับ
ก็อันนี้ก็คือสตาร์ทปุ๊บ
ครับผม
ยูเทิร์นเราไปลองรอบแรกก่อนดูดูทางก่อน
อ่าดูทางก่อนนะอ่าดูทางไปครับปึ๊บ
อ่าไปดูทางก่อนรอบแรกนะครับผม อันนี้ก็เป็นทางตรงมานะครับสุดทางตรงก็จะเป็นโค้งซ้ายครับผม
ตรงมายูเทิร์นใช่ โค้งโค้งซ้ายนะยูเทิร์นนะ
ยูเทิร์นครับผม
อ่า
ก็ในสนามแข่งเราจะเจอแบบนี้บ่อย
ใช่ยูเทิร์นโค้งยูเทิร์นโอ้
นะครับผมนี่ก็อ่าอันนี้โอ้ย
grip มากนะ
เนียนมากเนียนมาก
grip มากนะ
ไม่มีเอสอาร์เลยนะ
เออ grip มากนะ
ไปสบายมากเลยครับผม
อ่า
ก็จะเข้าแบบนี้ อ่า
ใช่ อันนี้ก็สองสองตัวก็หยุดหยุดหยุด
สองตัวเคยนี่เขาให้อยู่ตรงนี้ปั๊บอ่าโอเคก็
ได้ปุ๊บแล้วก็ไปต่อนะฮะประมาณนี้เพื่อนๆอ่ะมา
ใช่ครับผม อ่าลองดู
อ่ะมาลองครับอันนี้คือสเต
ตั้งลำ สถานีที่หนึ่งครับ
ช่วงบ่ายเนาะเราก็มาสถานีนี้เลยเป็นสถานียูเทิร์นเพื่อลอง
Dynamic
dynamic นะฮะแล้วก็ grip ของยางนะครับผมแน่เดี๋ยวเราไปดูกัน
อันนี้วางแผนไว้ยังไงฮะพี่อาร์ตสถานีนี้
อันนี้เดี๋ยวเราตรงเข้าไปนะปุ๊บ
ก็คือเบรก
เราโยนเข้าไปเลย
เบรกตรงนั้นใกล้ๆถูกไหม
อืมถ้าเราไม่เร็วเนี่ยไม่ต้องเบรกเลย
อ๋อครับผม
โค้งไปเลยนะ
ผมลงไปรอข้างล่างได้ใช่ไหม
เราอืมเรามั่นใจในยางก่อน
โอ้โหเพิ่งกินไอติมมา
ยางสปอร์ตอ่านั้นเราไปนะอ่า
อ่า ครับผมไปเลย
เรามั่นใจในยางสปอร์ตเขาหน่อยเอ้ยคุณนี่คุณจะไปสนใจก็นี่นี่นี่การชิดเปกเนี่ยเข้าเปกเข้าโค้งเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ครับผม ชิดขวาก่อนใช่ไหมฮะ
เอาชิดขวาก่อนเนี่ยมันก็เข้าโค้งไปเลยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ อันนี้เรียกเข้าเข้าเข้าก่อนหรือเข้ากลางหรือว่าเข้าหลังครับ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยได้เลยสบายเลยเออเข้าชนเปกพอดี
อ๋อแต่อืม เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันนุ่มอ่ะ
ไม่มีเอียดอาร์ตไม่มีเอียดอาร์ตไม่มีเอียดอาร์ตผมบอกเลย
มันนุ่มมากเลยอ่ะ เออ อ๋อเฮ้ยเฮ้ย
grip ไหม
เฮ้ยดีอ่ะนั่งคือเมื่อกี้นั่งสบายเลย
grip ไหม อ่าปกติที่จะแบบควบคุมยากอันนี้ทำให้รถควบคุมง่ายขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองดู
เออ ครับผม ครับผม แต่ฝั่งนู้นมีอะไรเห็นเขาว่าเขาเตรียมไว้
เดี๋ยวเราไปดูกันนะเขามีสาม
ครับผม
station นะเพื่อนๆนะครับผม
อ๋ออันนี้คือ
น่า warm warm warm
warm เบาๆ warm warm เขาเรียกว่าโค้ง
warm U-turn ก่อน
อ่าอันต่อมาฮะจะเป็น
อันต่อมา
จะเป็นการเลี้ยวแบบเก้าสิบองศาหรือว่า turn แบบ
โอ้
ฉากเลย
โอ้
นะครับปกติแบบเนี้ยเราจะต้องวางแผนชิดยังไงพี่อาร์ต เออ
ก็ต้องเปิด
เนี่ยเก้าสิบ degree turn เห็นไหมสถานีครับ
เห็นป่ะเขาเขาวางเขาจะมีกรวยไว้ให้ตรงนั้นคือจุดเป็ก
ครับผม
การเข้าโค้ง
เราเราต้องชิดตรงนู้นใช่ไหม
จุดเป็กคืออะไรจุดเป็กคือการโค้งโค้งจะโค้งอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนๆเราเข้าตรงเนี้ยรถเราจะ
อืม ใช่ใช่
เข้าปุ๊บเราไม่ต้องแต่งเยอะเข้าไปเลยมันมันจะเข้าได้เร็วนะครับเพื่อนๆ
อืมอืม ครับผม
เก้าสิบ
ดูลายก่อนดูลายก่อนไป
ดูเก้าสิบไปไม่ต้องดูไป
เฮ้ ย
ไปเลยไม่ต้องดูแล้วนะครับนี่เขามีเขามีเขามีบอกเป็กอยู่เนี่ยคุณเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็กอยู่นี่เห็นไหมก็เข้าไปให้ชิดเป็ก
คุณพระ เห็นใจเห็นใจไอติมผมหน่อย
ชิดเป็กชิดเป็กป๊อปชิดเป็กแค่นั้นเองฮะ
อ๋อ
กริปมากเห็นไหม
อ๋อ ก็คือถ้ามาตามลายที่เขาวางไว้ให้เนี่ยโอ้ไปแบบเนียนๆเลยนะ
ใช่ เนี่ยอันนี้อันนี้ก็เป็กเนี่ยเนี่ยชิดเป็กเห็นไหม
อืม
เห็นนะ
เฮ้ยยางมันนุ่มๆดีนะ เฮ้ยอันนี้เห็นชัด
ง่ายๆ
คือตอนแรกอะที่ที่
ใช่
product เขาบอกเราว่า
ครับ
ยางตัวเนี้ยที่แบบมันช่วยให้การเลี้ยวให้มันนุ่มขึ้น
เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยจริงด้วย
เป็นไง
คือพอมาลองเงี้ย
โอ้โห
ชัดเลย
โอ้โห
มันเข้าไปแบบว่า
นะ
นุ่มนวลมาก อันนี้
นะ
ตอบโจทย์วัยสี่สิบบวก
มา
ถ้าเป็น สามสิบบวกจะชอบแบบว่า อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สาม
อ๋อหนึบหนึบหน่อยอ่าหนึบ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 แน่นแน่น
<laughs> มีความ
firm firm หน่อย
ดุ ดุดันมากกว่านี้
อ่าอันนี้เป็น S turn นะครับหรือโค้ง
อ่า
S นั่นเองนะครับก็จะเป็นปั๊บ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 
แสดงว่ามีหลายอัน
นะ
ต่อเนื่องกันไป
ใช่โค้ง S นะ
แสดงว่าต้องเข้าให้ดี เพราะว่ามันจะต้องส่งตัวเองออกจากโค้งแล้วไปเข้าอีกโค้งหนึ่งด้วยอ๋อ
ใช่ ถูกต้องฮะ อ่า
อ่ะขอดูหน่อย
ได้ดูครับ
S
S นะฮะ
โค้ง S
อันนี้ก็วิ่งตรงไปครับโค้งแรกครับก็เข้าไปเลยว้าวว้าวเข้าไปตรงพี่เป็กเขาเนี่ยแหละครับป้าบเห็นไหม
โอ้มีน้ำด้วยมีน้ำ
เข้าปั๊บปั๊บเห็นนะ
โอ้โห
โอ้โหเห็นนะเนียนกริบกริบเปิดเปิดหน่อยเปิดหน่อยเข้าเข้าเข้าปั๊บ
เฮ้ยดีนะดีนะ อันนี้รถธรรมดาเลยนะเพื่อนๆไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ
ปั๊บนี่รถนี่รถธรรมดานะเพื่อน เฮ้ย
ไปง่ายมากอ่ะ
รถธรรมดานะ เห็นไหมเห็นไหมโคตรกริบนะครับ
อืม ตาผมมั้งฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวผมไปเบาๆผมไปเบาๆ ตามวัยนะ ตามวัยนะ
โอ้โห
เดี๋ยวก็ชอ
มาหยุดก่อนหยุดนิ่ง
อ๋อ เมื่อกี้นั้นน้าแนะนำให้ผมชิดขวาใช่ไหม
เออขวาแล้วก็ปะแล้วก็เข้าเปกไง
ไปครับป้าผมปล่อยไปเรื่อยๆ โอเค
ไม่ต้องเบรกหรอกโอ้โหเนี่ยเข้าไปเนี่ยเข้าไปตรงเนี้ยเห็นป่ะ
เบาๆ เฮ้ยผมผมผมลึกกว่าเดิมได้ไหมฮะ
เห็นพี่เป็กอ้าวคุณคุณคุณ
ที่ที่ที่ผมเหลือ ที่ผมเหลือครับ ผมไปเนียนๆเนี่ยเขาเรียกว่าโค้งเปิด <laughs> อันนี้คือ
ไป
ออก
S โค้ง S
กลับใช่ไหมอยู่ทางกลับใช่ไหม
ไม่ใช่ตรง S สิ
อันนี้เลยเหรอ
เออโค้ง S ไงคุณโอ้โห
อ๋อ นี่ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่คล่องนะเนี่ย
คุณอะไรของคุณเนี่ย
อ๋อ โค้ง S โค้ง S
S เลยอีก S หนึ่ง
นี่นี่
เออ
อ๋อที่มันเหลือดูดิ <laughs> มันจะบานแค่ไหนก็ได้อ๋อต้องอยู่ในเลน
มันไม่ได้เหลือมันไม่มันไม่ได้เหลือนี่คุณตกถนนเนี่ยโอ้โหคุณ
อ๋อ ตกถนนใช่ไหม อ๋อ
พอแล้วหมดหมดรอบคุณตกถนนนะขับรถตกถนนตายแล้ว
มันเลนมันกว้างอ่ะ
โอ้โหมันมีเลนอยู่
<laughs>
และนี่ครับคือทั้งหมดของกิจกรรมในวันนี้ฮะก็ในช่วงบ่ายๆเท่านั้นนะตอนเย็นก็ยังมีมีมีวงดนตรีมาเล่นกันอีกนะมีนั่งชิลกันหน่อย
โอ้เขาเขามีเรื่องของ
อีกนิดนึงนะครับ
งานมอบรางวัลด้วย
ใช่
มีรางวัลมีประกาศนียบัตรนะว่าคุณผ่านอบรมนะ
ครับ
Driving Experience Bridgestone
ครับ อืม มีประกาศนียบัตรให้นะ
ใช่ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมบอกเลยว่า
เป็นไงฮะ
ชอบอ่ะ
ใช่
คือ เฮ้ย มันนุ่มดีเนาะเข้าโค้งเมื่อกี้พี่อาร์ตเราลองหมดแล้ว
อืม
เป็นไง ประทับใจอะไรตัวศูนย์ศูนย์สี่
คือคือด้วยความ ผมผมบอกเลยว่าผมผมเคยใช้ศูนย์ศูนย์สามมาก่อน
ครับ
นะครับศูนย์ศูนย์สี่นี่นิ่มขึ้นนะครับเข้าโค้งได้เอ้ยเฮ้ยมัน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 ไม่มันไม่แข็งเนาะเออมันมันดีขึ้นนะผมว่าผมว่ามันดีขึ้นกว่ากว่าศูนย์ศูนย์สามนะศูนย์ศูนย์สามดีอยู่แล้วนะ
มัน ครับผม ตามวัยอะเราอะตามวัยอะเราอะ
เออแต่แต่วัยรุ่นอาจจะชอบศูนย์ศูนย์สามนะแต่ศูนย์ศูนย์สี่นี่เรียกได้ว่าแบบมันมัน
ครับ
daily use มากขึ้นนะครับผมแล้วก็มันมันโอ้
อืม
performance มันดีนะผมชอบมากเลยกริปเข้ากริปเลย
ใช่ก็ตอนแรกมีความ เกรงอยู่คือเราเวลาเราเข้าในสนามอย่างเงี้ยทุกคนจะต้องขับเร็วถูกป่ะ
อืม ครับ ใช่
แล้วก็ส่วนใหญ่จะลงมาเวียนหัว
เออ
นะเพราะว่าทุกคนเนี่ยใส่เต็มเลย
ครับ
นะครับ แต่ว่าปรากฏว่าด้วยยางอ่ะ คือมันเห็นผลชัดเจนเลยว่า
ใช่
แต่ละโค้งมันไปนุ่มๆเนียนๆ
อืมมันนุ่ม อ่ามันนุ่ม นะครับ
ระยะเบรกอะไรก็ดี คือไม่ใช่แบบว่าเข้าไปแล้วเบรกกันตัวโยกตัวเอียงหัวโยก
ใช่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 
อันนี้มันไปแบบ smooth มากๆเลยครับผม
ใช่ อันนี้คือขนาดรถที่ผมมาลองเมื่อกี้เป็นรถที่ไม่ได้เซ็ตอะไรเป็นรถเดิมแถมใช้งานหนักมาด้วยนะเพราะเราเช่ามา
ครับ ใช่
<laughs> นะ ก็เรียกได้ว่าโหยางช่วยเยอะนะอันนี้
มันก็ยังเป็น rare ของคนแต่งรถอยู่สำหรับ Bridgestone POTENZA Adrenalin
ครับ ถูกต้อง หน้ายางสวย
ครับ
ข้างยางเท่
ใช่
ใส่แล้วเท่ เข้าขับก็นิ่ม เข้าโค้งก็กริปโอ้โห สุด
เหลือ
นะครับโหน่าใช้ว่ะ
เหลืออีก เหลืออีกอย่างเดียว
น่าใช้
ไปขอเขาพี่ครับ สปอนเซอร์ผมสักสี่เส้นได้ไหม
อยู่ไหน อยู่ไหน
ยางพี่ดีเหลือเกิน
เดี๋ยว Bridgestone อยู่เยอะ เดี๋ยวเราเข้าไปสวัสดีครับพี่ครับ
อยู่เยอะนะไหม
ยางพี่ดีมากเลยครับผม อยากจะทดลองใช้
ครับผม ผมอยากจะไปบอกต่อคนอื่นฮะว่ามันดียังไงแต่
<laughs> ใช่ครับผมผมผมขอครับ
ติดนิดเดียวฮะพี่ผมผมไม่มียางชุดนี้ฮะ
ลดลดราคาให้หน่อยได้ไหมครับ <laughs> ว่าเหรอนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ
<laughs> แบบนี้นะนิดนึงนะครับผม อืม
กับกิจกรรมต่างๆนะแล้วก็
ครับผม
เราสองคนก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับกิจกรรมในวันนี้นะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปชิลกันต่อกับงานของ Bridgestone เขานะ
ก็ฝากไปด้วยครับกับ
อืม
Bridgestone นะครับ Potenza Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่นะเออไปไปซื้อไปลองใช้กันได้นะฮะ
ครับผม อ่า นี่กิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับ Bridgestone Driving Experience นะครับผมนะ
นี่ข้างหลังนี่เขาเริ่มแล้วเขาพร้อม
แม่มาแล้วเริ่มไปแล้ว เดี๋ยวไปลุยกันต่อไปครับ
จะออกไปช่วงบ่ายแล้วฮะเดี๋ยวตามไปดูกันต่อครับผม
ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดี
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยไปแล้ว บ๊ายบาย